Know what I mean? When you want along, wanna get, and it's not the time. I know all this slow.
ครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ นี่คือน้องเพชร วิมลวัลย์ ทรายสถิตย์นะครับ จะเรียกว่าเป็น ร็อกเกอร์รุ่นจิ๋วแต่ว่าฝีมือการโซโล่กีตาร์นั้นไม่ธรรมดาจริงครับต้องเรียกว่า เข้าขั้นเทพเลยทีเดียว วันนี้ครับข่าวสด live stream นะครับนำ แฟนเพจข่าวสดทุกท่านนะครับ มาอยู่กับน้องเพชรแล้วนะฮะแล้ววันนี้ครับเราจะมาพูดคุยกันถึงแรงบันดาลใจที่มาที่ไป ว่าทำไมตัวเล็กๆแค่นี้ ถึงได้ มีความสามารถในการเล่นดนตรี ขนาดนี้ฮะแล้ววันนี้เราได้รับเกียรติจากครอบครัวทรายสถิตนะครับทั้งคุณพ่อวินัยและคุณแม่เบญจวรรณนะครับทรายสถิต มาร่วมพูดคุยในวันนี้กันครับ ครับ เมื่อสักครู่นี้เป็นการ ท่อน intro ของเพลง Rock Bottom นะฮะซึ่งแน่นอนว่าท้าย รายการนี้เรามีการโชว์แบบเต็มเพลงแน่นอนครับครับสวัสดีอีกครั้งครับคุณพ่อและน้องเพชรครับคุณแม่ด้วยครับสวัสดีครับ จากที่มีการ แชร์คลิปวิดีโอของน้องเพชรที่ตอนนั้นเป็นเพลงของEnter Sandman
ใช่ครับ
ออกไปเนี่ยยอดแชร์นี่คือถล่มทลายมากรู้สึกว่าจะทะลุ 150,000 ไปแล้วนะตอนนี้
ครับ
ครับก็เลยมีความสนใจที่ว่า น้องที่ทราบมาอายุแค่6 ขวบ
6 ขวบ
เรียนอยู่ชั้นป.1 ด้วยครับ
ป .1 ครับ
กับการที่อายุขนาดนี้เรียนอยู่ขนาดนี้ ทำไมน้องถึง มีความสามารถในการเล่นกีตาร์ได้แบบพลิ้ว จะใช้ว่านิ้วนี่พลิ้วมากก็คือคุณพ่อ ช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงว่าจุดเริ่มต้นของการที่น้องมันเล่นกีตาร์เนี่ย เป็นมาอย่างไงครับคุณพ่อครับ
ครับก็ น่าอาจจะเป็นด้วยเหตุบังเอิญด้วยครับว่า
ครับ
ช่วงที่เขาเป็นลูกคนเดียวเนี่ยก็คือจะติดแม่
อืมครับ
ผมก็จะเดินทางจะอะไรจะไม่ค่อยอยู่บ้านเขาจะติดแม่ในจังหวะว่ามีคนเล็ก พอมีคนเล็กแล้วแม่กับท้องใหญ่ก็จะอุ้มไม่ได้ละเขาก็จะค่อนข้างมีปัญหาละ
อืม ครับ
เราก็ต้องหาเวลามาอยู่กับเขา
อืม
อันนี้ด้วยความที่ก็ส่วนหนึ่งเขาก็เล่นเคยเห็นผมเล่นดนตรีเวลาผมเล่นกับเพื่อนแจมกับเพื่อน
อ๋อหมายความว่าเมื่อก่อนนี้คุณพ่อเคยเป็นนักดนตรีมาก่อน
อ่าฮะแต่ที่เขาเห็นนั่นคือไม่ได้เล่นละไม่เล่นมา15ปีแล้วอะไรเงี้ยฮะเลิกเล่นเขาก็
อืมครับ
แต่ก็มีโอกาสมีปาร์ตี้กับเพื่อนมีอะไรก็คว้ากีตาร์ไปแจมบนเวทีอะไรเขาก็จะไปด้วย
ครับ อืม น้องเพชรก็ได้มีโอกาสได้เห็น
เขาก็เหมือนกับเขาก็แอบมองเขาก็อาจจะปลูกฝังไว้ในตัวโดยที่เราไม่รู้ตัวอะไรเงี้ยฮะ
ครับ อืม ครับ
นี่พอ แม่ต้องเลี้ยงน้องใกล้คลอดหรือคลอดเล็กๆก็คือจะไม่ค่อยได้ดูแลเขาก็จะมาติดผมแทน
ครับ
ช่วงนั้นเป็นช่วงจังหวะพอดีที่ เราก็ไม่รู้จะทำอะไรฮะเพราะลูกก็ไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันพออยู่ปุ๊บก็ลองเล่นกีตาร์กันไหมลองเล่นเปียโนกันไหม
อืม ครับ
นี่ก็เหมือนกับพอเล่นเปียโนปุ๊บไอ้แป๊บเดียวก็เล่นเป็นนะเล่นเป็นเพลงอ่ะตีกลองได้
อืม
ก็เลยเห็นต่างประเทศนะฮะเด็กผู้ชาย4-5 ขวบเขาฝึกกันละ
อืม
เราก็เเราก็ลองฝึกกันดูแต่เราก็ไม่คิดว่าลูกเราเป็นผู้หญิงอะไรเงี้ย
ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเด็กผู้ชายก็
อืมครับ
ว่าเขาก็เป็นง่ายฮะ
ก็คือหมายความว่าเริ่มฝึกให้น้องเพชรเนี่ยเล่นกีตาร์ตอนอายุ5
ใช่ครับ
ขวบ
5 ขวบฮะ 5 ขวบ2
ครับอืม
เดือน
ขอถามคุณแม่นิดนึงครับ ด้วยนิสัยส่วนตัวของน้องเพชรแล้วเนี่ย เป็นยังไงบ้างครับคือชอบดนตรีมาตั้งแต่เด็กเลยไหมหรือว่า ยังไงน้องเขาเป็นคน
ก็น้องเขาพ่อตอนโอ้ยตอนคลอดตอนท้องน้องพ่อเขาก็จะ พยายามให้เปิดเพลงฟัง
อืม
ตอนน้องอยู่ในท้องเลยค่ะ
ครับ
พอ เขาคลอดมาเขาก็จะชอบฟังเพลงชอบเต้นตั้งแต่เด็กๆแล้วก็ชอบมาเรื่อยๆชอบก็ให้เริ่มเขาเริ่มร้องเพลงหัดร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยมาเรื่อยๆเขาก็จะชอบทางด้านนี้มาตั้งแต่เล็กๆ
ครับ อืม
อยากดู
แล้วอะค่ะ
ตั้งแต่เด็กเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คอนเสิร์ตชอบติดคอนเสิร์ตบิยองเซ่ต้องดูตั้งแต่เช้าเย็นๆนะฮะ
ครับ
ดูจบก็ขอร้องให้เปิดเพลงเดิม
น้องเพชรครับพี่ถามนิดนึงครับ ชอบดูคอนเสิร์ตชอบฟังเพลงชอบเล่นดนตรีมา ตั้งแต่อายุเท่าไหร่ละ ตอนที่สามขวบสามขวบสามขวบนี่น้องเพชรเริ่มดูคอนเสิร์ตแล้วชอบดนตรีแนวไหนเป็นพิเศษไหมฮะ
สาม ชอบขโมยกีตาร์พ่อไปเล่นเนี่ย
เล่นแนวไหนชอบแนวไหน
เป็นแนวไหนฮะ
เล่นแนว
ป๊อปร็อกหรือว่าเป็นคันทรีหรือว่าแนว
ชอบเพลงไหน
ส่วนใหญ่หนูเล่นเพลงร็อก
ไทยสากล
อืม
อ๋อก็คือชอบร้องเพลงไทยสากลด้วยแล้วก็ดนตรีร็อกด้วยนะครับ
ครับ อืม ก็คือ ทำไมถึง เลือกที่จะโซโล่กีตาร์ดนตรีแบบหนักๆแบบแนวร็อกแบบเนี้ยฮะ ถ้าน้องเพชรทำไมถึงเลือกที่แบบ เล่นดนตรีแบบนี้
ก็เป็นผลพลอยได้จากที่ผมฟังเพลงแนวนี้
อืมครับ
แล้วเพลงที่เขาได้ยินบ่อยๆก็คือเป็นเพลงแนวนี้
ครับ
พอเราหัดเพลงแนวนี้ปุ๊บเขาเก็ตเร็ว
ครับ
เราก็เคยเปิดเพลงอย่าง เพลงตลาดทั่วไปเนี่ยเขา เหมือนกับเขาจำไม่ได้เพราะไม่ค่อยได้ฟังก็เป็นเรื่องปกตินะที่เขา
อืม
ฟังมานาน พอฟังมานานปุ๊บพอมีการหัดอะไรปุ๊บเขาเข้าใจทักษะเข้าใจห้องเข้าใจส่วน
อืม
อย่างส่วนยากๆอะไรเงี้ยจะเป็น6พยางค์3พยางค์เขารู้
ได้สอนส่วนไหนไปบ้างฮะให้กับน้องเพชรเนี่ย
หมายถึงไงฮะ
สอนกีตาร์ส่วนไหนไปบ้างตั้งแต่
ก็
คอร์ดยันโน้ตเลยไหม
ตั้งแต่ใช่ครับก็มีโน้ตบ้างทฤษฎีไม่เยอะจะเน้นปฏิบัติมากกว่าเน้นจากการฟังใช้ประสาทหูเขา
ครับ อืม ครับ
ทำความเข้าใจ
เรื่องเทคนิคการเมื่อกี้ผมเห็นมีการอุดสายด้วยมีการไล่สเกลด้วยอย่างเงี้ยก็คือเสริมเข้าไปให้น้อง
ใช่ครับ เสริมเข้าไป
แบบนี้ก็หมายความว่าน้องก็เป็นคนที่ความจำดี
ความจำดีฮะ
จำเร็ว
ครับก็มีพรสวรรค์เรื่องการฟังหูเขาจะดีจับ
อืม อืม
pitch คีย์ได้เร็วก็เป็นคีย์
ครับ
perfect pitch ที่ค่อนข้างจะจับคีย์ได้เร็วแล้วก็แม่นยำ
ครับ น้องเพชรครับ
ใช่ค่ะ
พี่จะถามนิดนึงว่าความยากของการเล่นกีตาร์แนวร็อกเนี่ย อุปสรรคของมันอยู่ตรงไหนครับน้อง จากที่น้องได้ลองเล่นมาเนี่ยตั้งแต่ 5 ขวบมาถึงตอนนี้
ถึง ยากตรงไหนคะ
เนี่ยแค่ว่าตอนที่เริ่มเล่นมันเจ็บนิ้ว
อืมด้วยเพราะว่านิ้วเราเล็กๆด้วยใช่ไหมฮะมัน
เจ็บมากไหม
คือจะเป็นช่วงเขาเรียกว่า
ช่วงแรกๆครับ
ช่วงตรงนิ้วตรงนี้ฮะปลายนิ้วเพราะว่าต้องกดกับสายกีตาร์ใช่ไหมครับน้องเพชร
ปลายนิ้วฮะที่สัมผัสสาย
ค่ะ
ตอนนั้นท้อไหม แบบว่าโอ๊ยไม่ไหวแล้วหนูไม่อยากเล่นแล้วเจ็บเหลือเกิน
เรา พูด บอกพี่เขา
ไม่
ตัวเขาอยากเล่น
อืม
ฟัง
พอบ่นเจ็บๆปุ๊บแต่ก็มาขอเล่นต่อ
อืม
อยากเล่นเองก็จริงนะแต่ว่าก็ยังง่ายอยู่
ยังมี
อืมแรกๆนี่มีการปรับตัวไงบ้างครับน้องเพชรแบบว่ามันต้องเจ็บละหนึ่งละต้องเมื่อยมือละกีตาร์ก็ไม่ใช่ตัวละโลสองโล
ด้วยใช่ไหม
ปรับตัวยังไงบ้างครับ ฝึกซ้อมยังไงบ้าง
พูดเก่ง
ก็ซ้อมยังไงคะซ้อมเขาก็จะซ้อม ซ้อมไม่เยอะก็คือถ้าเกิดเขารู้สึกเบื่อก็จะให้เขาหยุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้เขาเหมือนให้
อืม
คือ
สนุกกับการเล่นไม่ให้เขาแบบคิดว่าเล่น
ใครหยุด
เน้นมากฮะตรงนี้
ดนตรีเบื่ออะไรเงี้ย
ถ้าไม่หยุดหนูจะ
มีคนถามมาเยอะเลยครับว่า ทำไมเด็ก ถึงเล่นได้เพราะจริงๆแล้วคนจะคิดว่าเด็กเล่นได้ก็คือต้องเหมือนบังคับให้ฝึก
ครับ อืม
แต่จริงๆแล้วตรงกันข้าม
คือทางครอบครัวไม่ได้บังคับน้องเลย
คือถ้าบังคับแล้วเด็กจะทำไม่ได้จะไม่อยากทำเหมือนกับผลลัพธ์ที่เด็กทั้งประเทศเล่นแล้วเลิกนั่นแหละครับ
ครับ ครับ
นั่นแหละครับคือเป็นคิดมุมนั้นแล้วก็ออกผลมาในมุมนั้น
อืม
1,000,000% แต่ถ้าเราคิดอีกทางหนึ่งที่ ถ้าเขาไม่สนุกเมื่อไหร่เลิก ถ้าหน้างอไม่สนุกไม่สอน
อืม
แต่ถ้ามาขอเล่นสอน อย่างเงี้ย
คือถ้าเกิดน้องเขาอยากเดินสะพายกีตาร์มาเองคุณพ่อคะคุณแม่ช่วยสอนหนูหน่อยอย่างนี้คือแสดงว่าน้องนี่คือตั้งใจแล้ว
ครับ สอน ครับ
แล้วก็การฝึกฝนก็มันจะเป็นไปในทางที่ทางที่ดี
ทิศทางบวกครับเหมือนกับว่าบางครั้งเนี่ยเราวันนี้มีซ้อมต้องไปโชว์
อืม ครับ
เราอยากจะได้เพลงเนี้ยมันเกือบจะได้ละ
ใช่ไหม
ซ้อมกัน2-3 ชั่วโมงแต่ไม่ได้อะไรเลยแต่กลับกลายเป็นว่าวันที่อารมณ์ดีเนี่ยเขาซ้อมอยู่15
ครับ
นาทีเขาได้ละ
ครับ อืม15 นาทีนี่แบ่งเป็นยังไงบ้างครับต่อวันหนึ่งคือก็เห็นเช้าก็ต้องน้องก็ต้องเรียนอยู่ จะใช้เวลาช่วงไหนในการฝึกซ้อม
ใช่ครับก็ต้องเรียน ก็ส่วนใหญ่เป็นช่วงเช้าจะอารมณ์ดี
เช้าเลยฮะ
เพราะเขาตื่นมา6 โมงเนี่ยเราก็จะมีเวลาช่วงครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
ก่อนไปเรียนเพราะเรียนอยู่ใกล้บ้านด้วย ครับ
อ๋อก็คือใช้เวลาในช่วงเช้าเลยแหละ
ครับ
ซ้อม พอเวลาหลังจากนั้นก็ไปเรียนกลับมาก็มีการ
ครับ เย็นง่วงนอนไม่เอาละเพราะถ้าเล่นไปแล้วหลับ
อืม
คือเหมือนกันที่บอกเล่นแล้วไม่มีความสุขก็จะไม่ให้เล่นเลย
อืมไหนจากการบ้านอีก <laughs> ใช่ไหมก็
การบ้านแล้วเขาประจำโดยส่วนตัวประจำเขาจะไปเรียนยิมนาสติก
อืม น้องเพชรนอกจากกีตาร์แล้วเนี่ยยังมีความสนใจในด้านอื่นนะนอกจากดนตรีแล้วยังมีเล่น
ก็เป็นเรื่องร้องเพลงกับยิมนาสติกที่เขา
กิจกรรมอย่างว่าอย่างอื่น
เล่น
อืม
รัก
กีฬา
ครับ
ครับ เห็นบอกว่าเคยมีการเหมือนกับประกวด การแสดงด้วยใช่ไหม
ก็มีประกวดเนี่ยฮะเรื่องการร้องการเล่นกีตาร์โชว์ความสามารถพิเศษอะไรเงี้ยครับ
ครับ ช่วงนั้นเป็นช่วงวัยไหนฮะที่แบบ
ก็ตั้งแต่เนี่ยฮะ5 ขวบมาแต่ถ้าเดินแบบเขาเดินมันตั้งแต่กี่ขวบ4
ตั้งแต่เริ่มเล่นไปเลย
ขวบ
3-4 ขวบ
3-4 ขวบละก็คือ
น้องเพชรเดินแบบด้วย ทำไมถึงไปเดินแบบแฟชั่นโชว์อะไรแบบนี้ฮะ
ขี้อาย <laughs> แม่เขา ให้ไปเสริมกิจกรรมเพื่อ
เมื่อก่อนเป็นคนขี้อาย
อายมากทุกวันนี้ก็ยังขี้อายอยู่
อืม โอ้แต่ดูจากเมื่อกี้นะ สโลว์ผิวไหวเลยนะ
ถ้าเจอคนแปลกหน้าปุ๊บก็จะเขินอยู่พักหนึ่ง
ครับอืม แล้วผลงานที่ผ่านมาเนี่ยนอกจากมีเดินแบบมีโชว์แล้วยังมีอะไรไหม
เขาก็มีไปค่ะ
เห็นบอกว่ามีติดต่องานเข้ามาด้วย
ใช่ครับก็มีออกอีเวนต์มีงานโชว์ที่ติดต่อมาก็ดูทางเฟซทางอะไรเขาก็ติดต่อไปโชว์อย่างคนที่ชอบเพลง
อืม
hard rock อะไรเงี้ยก็จะรู้จักเขาเยอะ
อ๋อก็คือจะมีวงดนตรีนั้นๆ
ใช่ครับอย่างวงพี่แหลมมริสันเนี่ยโดยส่วนตัวผมจะรู้จักกับทีมแบ็คอัพที่เป็นเพื่อนกันแล้วก็
ติดต่อเข้ามา ครับ ครับ
พี่แหลมก็เคารพ
ครับ
เป็นรุ่นพี่แล้วก็
อืม
เขาก็จะให้ไปโชว์กับพี่แหลมบ่อย
ครับ อืมแล้วเห็นเมื่อกี้คุณพ่อเคยไม่ใช่เคยดิเปยก่อนที่จะทำการถ่ายทอดสดว่า จะมีการนำพาน้องเนี่ยไปประกวด The Voice อันนี้เป็นแผนการที่
ๆอ๋อ ตัวเขาอยากไปเพราะปีที่แล้วอ่ะ ไปแล้วอายุไม่ถึงเขาไม่รับ <laughs> ขาดไปเกือบเดือนไม่ถึงเดือน
ครับอื ม แต่ว่าในทางคิดอีกแง่หนึ่งคือก็เหมือนกับเป็นการสร้างประสบการณ์ให้กับน้อง
ใช่ครับคิดในมุมนั้นมากกว่าเพราะว่าจริงๆมันมีจังหวะและโอกาสด้วย
ครับ ครับ
ตรงนี้มันเหมือนกับได้ขึ้นเวทีได้ประเมินผลตัวเองว่า
อืม ครับ
ความกล้าแสดงออกหลายๆอย่างครับพัฒนาเรื่องการพูดการอะไรมากกว่า
น้องเพชร
น้องเพชรครับ
พี่ถามหน่อยว่าความใฝ่ฝันของน้องเพชร อนาคตอยากจะโตขึ้นไปอยากจะทำอะไรอยากเป็นอะไร มี
หนูอยากเป็นนักกีตาร์ค่ะแล้วหนูก็อยากไปโชว์ที่อเมริกา
ทำไมถึงอยากไปที่อเมริกาครับ
เพราะว่าหนูคิดว่าถ้าหนูไปที่นั่นมันจะเท่ดี
ไปเนปาลได้ไหม <laughs> ไปยุโรปแถบยุโรปนี้ได้ไหมฮะเพราะว่ารู้สึกว่าในแถบยุโรปนี่ก็
อ่า
แนวดนตรีแนวร็อกเนี่ยคือก็ค่อนข้างที่จะ
ใช่ ใช่ครับอังกฤษอเมริกาอะไรเงี้ยแต่ทีนี้เขาเห็นไอดอลเขาอย่างพวก
เป็นที่นิยม ไอดอลในดวงใจนี่คือใครน้องเพชร
ใครจำได้ไหม
พี่ลิซ่าเอ็ก
อ๋อเด็กญี่ปุ่นเล่นเก่งตอน 11 ขวบ
แต่เป็นคนญี่ปุ่นแต่อยากไปอเมริกา
ไอ้คนญี่ปุ่น คือในวัยเด็กอ่ะตอนนี้ญี่ปุ่นเก่งที่สุดแทบจะในโลกละ
หนูอยากไปทุกประเทศ
พอเขาสนับสนุน
อยากไปโชว์ ครับ
แล้วทุกปีเขาจะมีงานนามงานเครื่องเสียงที่ใหญ่ที่สุดในโลกก็เขาก็จะเชิญเด็กเล็ก
ครับ ครับ
แล้วก็ผู้หญิงอะไรเงี้ยไปโชว์ที่งานนามทุกปี
อื ม ครับ
เป็นอีเวนต์ใหญ่ นี่
ก็คือ
ก็อยากจะเรียนแบบอยากจะตามรอยรุ่นพี่อะไรอย่างเงี้ย
สุดท้ายครับผมอยาก ให้คุณพ่อเนี่ยสะท้อนมุมมองออกมา ว่ากับการที่เด็กมีพรสวรรค์อย่างเงี้ย แต่ว่ายังขาดโอกาสยังขาดแรงผลักดันเนี่ย
ครับ
สำหรับคุณพ่อแล้วคิดยังไงครับกับคนที่แบบกับเด็กที่ยังแบบขาดโอกาสคือบางคนอาจจะไม่มี โอกาสแบบนี้
ครับ
อยากฝากอะไรถึงครอบครัวพวกเด็กๆพวกนั้นไหม
กิจกรรมทุกอย่างครับเป็นเรื่องดีของเด็กไม่ว่าจะเป็นดนตรีกีฬาแล้วแต่โอกาสจะเอื้ออำนวยแต่อย่างเรื่องดนตรีเนี่ยถ้าเกิดว่าผมมาตรงนี้ก็อยากจะอธิบายตรงนี้ได้ชัดเจนกว่านะครับว่า
ครับ ครับ
ก็ว่า ในส่วนของกิจกรรม activity มันดีหมดอยู่แล้วครับ
อืม
แต่พอถ้าเป็นดนตรีเนี่ยบางครั้งก็ไม่จำเป็นจะเกี่ยวกับอุปกรณ์เสมอไป เพราะอย่างเครื่องดนตรีอย่างเปียโนเล็กๆมือสองมันก็หลักร้อยหลักพันก็เยอะแยะนะฮะ
ครับ
ซื้อมือสองกัน คือมันอยู่ที่ผู้ปกครอง มีความใส่ใจกับบุตรหลานตัวเองมากกว่าครับเพราะว่า คนจะคิดถึงอุปสรรคตรงนี้ว่าตัวเองเล่นไม่เป็น
อืม
จริงๆแล้วไม่ใช่
ไม่ว่าจะงบด้วยแหละทุนด้วยแหละอะไรใช่ไหม
ไม่ต้องไปเรียนที่ไหนคือเด็กอ่ะยังไม่ต้องการโรงเรียนนะครับตั้งแต่แรกเกิดมาจนถึง
ครับ
4-5 ขวบ คือนั่นคือความรู้ที่เราไปหาหนังสือมาอ่านแค่5 นาทีเนี่ยเราสอนลูกได้เป็นปีแล้วนะฮะ
ครับ ครับ
นั่นแหละครับเป็นพื้นฐานที่ดีก่อนไปเรียน
ครับ
ถ้าเด็กไม่มีพื้นฐานไม่ได้ฟังเมโลดี้ง่ายๆจากเพลงเปียโนจากกีตาร์อะไรเงี้ยเขาไม่คุ้นไปเรียนชั่วโมงแรกเขาก็ลาออกแล้วเขาพ่อแม่ก็เสียไปฟรี3
ครับ
เดือนเสียค่าหนังสืออะไรไป
ครับ
แต่ถ้ามีการเตรียมพร้อมถ้าเรา พ่อแม่เป็นโค้ชที่ดีให้กับลูก
อืม
เขามีพื้นฐานที่ไปเรียนชั่วโมงแรกแล้วคุ้นทำนองคุ้นอะไรจับอะไรก็เป็นได้ไว นั่นน่ะมันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดี
ก็คือควรผลักดันควรส่งเสริม
ใช่ครับ
ก่อนที่เราจะ ให้น้องเพชรเนี่ยโชว์เพลง Rock Bottom แบบเต็มเพลงนะฮะอยากให้น้องเพชรพูดหรือฝากอะไรกับเพื่อนๆที่เป็นนักดนตรีด้วยกันหน่อยที่แบบอยากจะเป็นมือกีตาร์ในอนาคตเนี่ยครับ
เพื่อนๆ พูดดังๆเลย
อยากฝากอะไรไหมพูดเลยครับน้องเพชร
ไว้เลย บอกอะไรนะ เขิน
ไม่รู้จะพูดอะไร
อ่ะก็บอกว่าอยากให้เพื่อนๆเล่นกีตาร์ไหม
ให้เพื่อนๆตั้งใจเล่นให้เพื่อนๆได้ฝึกฝนอย่างนี้
อ่ะพูดเลยใครอยาก
พูดเลยครับ
คิดเอง
น้องเพชรไม่งงใช่ไหม
ขี้อายขี้อายฮะ
อ๋อน้องขี้อาย
ตอน ขี้อาย
อ่ะถ้
ต้องบนเวที เนี่ย
าเป็นแบบนั้น
เขินแน่
ไม่เป็นไรครับ ท่านผู้ชมหลายๆท่าน คงอยากจะเห็นน้องเพชร จัดเต็มกับเพลง Rock Bottom ไปแล้วนะฮะตอนนี้เดี๋ยวให้เวลาน้องเพชรได้เตรียมตัวแล้วเรามาชมกันว่าฝีมือการโซโล่กีตาร์ของน้องเพชรนั้น ขั้นเทพจริงไหมกับเพลงครับ Rock Bottom ฮะ เชิญน้องเพชรโชว์เลยครับ
โอเค
เดี๋ยว
เอาให้แม่ก่อนนะ
ไม่ผิด แต่นะ
ตอนนี้ก็รอเซตอุปกรณ์ อีกแป๊บหนึ่งฮะ ใจเย็นนิดนึงครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ เข้าใจว่าอยากฟังอยากดูน้องเพชรโซโล่กันแล้วและตอนนี้ครับน้องเพชรก็พร้อมแล้วนะฮะ
โอ้
กับเพลงแนวร็อกที่น้องถนัดมาก นั่น แล้วก็คือเพลง Rock Bottom นะครับตอนนี้ อยู่ในขั้นของการเตรียมตัว เชิญรับฟังได้อย่างจุใจเลยครับผม
ไม่ได้ไม่ได้ ทำไมนะ
ฮัลโหล
ดี
ทักทายแฟนๆเพจข่าวสดนะครับน้องเพชร
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อนลูก
สวัสดีค่ะ
พร้อมยังคะ
พร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
น้องเพชรพร้อมแล้วนะครับ
ร้องดังๆเลยนะ
ว่าเพลงจะมานะ
แป๊บนึง
แป๊บนึง 17 and 8 Oh, what I mean. That you want along one again, with the number sign. I was always long. I never what a way to love you, but it's with me.
Well, I I don't think I'll ever go. Where we go? Where do we go? Where do we go? From here?